บ่าวภูไทบ่ทน ขอออกมาพูดบ้าง ในความคิดส่วนตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ เอฟ ซี ช่องคุยกับ แม็ก Studio เอ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ เอ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดนะครับยังอยู่ในประเด็นข่าวข่าวความเคลื่อนไหวหลากหลายความคิดเห็นทางโซเชียลนะครับแล้วก็หลากหลายความคิดเห็นของผู้คนในวงการนอกวงการ หรือแม้กระทั่งเพจข่าวต่างๆนะครับ ที่มีปฏิกิริยาต่องานสำคัญของสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกนะครับ ในการที่เพิ่นมีพิธีหมั้นกันนะครับ มื้อสันวันดีของเพิ่นละไปเออได้ฝากฟังของชาวเน็ตฝากฟังของเพจนะครับ หลายเพจหลายข่าวมานำเสนอข้อมูลข่าวสารร่วมแสดงความยินดีกันล่ะครับ แต่ว่ามุมมองหลายมุมมองหลายเพจก็มองแตกต่างไปอีกอิริยาบถหนึ่งทางด้านความรู้สึกนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็นำเสนอนะครับ มุมมองของบ่าวผู้ไทยใจเกินร้อยนะครับ ในการที่เพิ่นมีปฏิกิริยานะครับ กับเรื่องนี้ตามที่ขึ้นให้ เอ เอฟ ซี ได้เห็นเนี่ยแหละครับ ความรู้สึกมุมส่วนตัวของบ่าวผู้ไทยเพิ่นเว้าไว้จังซี่ครับ บักผู้ชายมึงรับได้จังไดมันคือความทรงจำของมึงตลอดชีวิต คันแมนกูนี่เครียดคักล่ะ มื้อที่น่าจดจำกลับเป็นมื้อวันเกิดของผัวเก่า กูจะบ้าตาย ความคิดเห็นส่วนตัวนะ นี่คือมุมมองของบ่าวผู้ไทยครับ มือไลท์อันดับต้นๆล่ะครับ ในความรู้สึกของคนที่เป็นผู้ชายนำกันครับ มันก็จะมีความรู้สึกในอิริยาบถต่างกันนะครับ ต้องยอมรับในความรู้สึกคนในสังคมโซเชียลนะครับ แล้วก็สังคมทั่วไป แล้วก็สังคมในวงการบันเทิง ที่เขามองเรื่องนี้บ่ผิดล่ะครับ ถ้าจะมีคนตั้งข้อสงสัยหรือตั้งคำถามเหมือนบ่าวผู้ไทยนี่แหละ มันเป็นความทรงจำตลอดชีวิตอีหลีครับ มื้อขอแต่งงาน มื้อแต่งงาน แต่ทำไมมันบังเอิญหรือตรงใจ หรือตั้งใจให้ตรงกันกับวันสำคัญอีกวันหนึ่งของผัวเก่า ความรู้สึกของคนในโลกโซเชียลของคนในวงการเขาก็มีความรู้สึกแตกต่างกันไป อันนี้ต้องยอมรับนะครับ ยอมรับในสิ่งที่คนเฮามีมุมมองแตกต่าง แต่มุมมองของคนเหล่านั้นก็บ่ได้ไปใส่ร้ายใส่ความไผมันก็เป็นแค่มุมมองเป็นความรู้สึก ความคิดของแต่ละคนครับ มันห้ามความคิดของคนอื่นบ่ได้หรอกในสิ่งที่เขาเห็นเขาอยากเว้าเขาอยากวิจารณ์ แต่เขาก็ไม่ได้ไปพาดพิงให้เสียหาย แค่นั้นเองครับ เหมือนที่บ่าวผู้ไทยเพิ่นมีความรู้สึกนี่แหละครับ เพิ่นก็ถามความรู้สึก รับได้จังได คิดจังได บ่ห้ามกันบ่เลื่อนไปมื้ออื่นบ่เลื่อนไปวันไหนก็ได้ ที่มันจะเหมาะสมกว่านี้ นะครับ อันนั้นคือ การตั้งคำถามครับ แต่เอาละบริบทเพิ่นคิดว่ามันดี เพิ่นคิดว่าโอเคแล้วเฮากะ แล้วแต่เรื่องของเพิ่นเลยนะครับหลายฝักหลายฝ่ายก็แสดงความยินดีแหละครับเฮาก็แสดงความยินดีเรื่องชื่นชมแม่นำกันแหละครับมื้อสันวันดีของเพิ่น นะครับเฮาก็ บ่ได้ไป อิหยังมากมายแต่ว่าสิ่งที่นำเสนอนี่คือ ความรู้สึกทั่วไปของคนในสังคม โลกโซเชียล คนในสังคมวงการบันเทิงวงการหมอลำนะครับอย่างบ่าวผู้ไทย เพิ่นมีความรู้สึกจังซี่ เพิ่นคิดจังซี่ มันเป็นความคิดส่วนตัวของเพิ่นนะครับผมก็นำมาขยายผมก็นำมาเว้าข่าวให้ เอฟ ซี ได้ฟังว่า ความคิดเห็นแต่ละคนมันเป็นแบบไหน นะครับ เฮาบ่ได้ต้องการไปอิหยังมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นประเด็นมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับแต่ถ้ามันปรากฏบนสื่อสาธารณะ บุคคลที่เป็นบุคคลสาธารณะย่อม มีบุคคลอื่นวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตโดยไม่ใส่ร้ายใส่ความหรือหมิ่นประมาทให้เสียหายเหมือนกันครับ ความรู้สึกของบ่าวผู้ไทยมันคือกันครับก็คือการตั้งคำถามแค่นั้น ตั้งคำถามในสิ่งที่ความคิดของ บ่าวผู้ไทยเป็นเป็นแบบนี้ ฉะนั้นแล้ว นะครับมันก็เกิดความรู้สึกแบบนี้ในโลกโซเชียลแล้วครับ ก็เลยนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ฟังว่าความรู้สึก ของ เอฟ ซี ของบ่าวผู้ไทยเพิ่นเป็นแบบนี้เด้อเพิ่นมีความรู้สึกแบบนี้เพิ่นแสดงความคิดเห็นแบบนี้ผมก็เลย มาเล่ามาข่าวมานั่งเว้าให้ เอฟ ซี ฟัง ประมาณนี้ล่ะครับจะได้เห็นความรู้สึกจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของโลกโซเชียลต่อไป นะครับเขามีความเคลื่อนไหวกันแบบไหนเขามีความคิดเห็นกันแบบไหนก็เลยนำมา เว้าสู่ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอ เอฟ ซี ประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาที่สำคัญครับที่ชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้อำลาผ้าจาก เอฟ ซี ช่องคุยกับแม็ก เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี วิทยาบาลฟินแลนด์ไว้เพียงแค่นี้ครับพอคัดคลิปหน้าครับสวัสดีครับ